สวัสดีครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธี พบกับบทความสั้นๆ สาระดีๆ ในหัวข้อของ โลกกลม สังคมเหลี่ยม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ได้สร้างสรรค์สาระดีๆกันนะครับ ทำใจให้ชิน โลกนี้ มีทั้งคนชอบเรา และ คนที่เกลียดเรา อย่าโลกสวยคิดว่าทุกคนรักเรา อย่าพยายามเปลี่ยนใครเลย เราเปลี่ยนใครไม่ได้หรอก อยากมีความสุขโฟกัสชีวิตให้ถูกคน ใครดีให้ความสำคัญเขา รักษาเขาไว้ ใครไม่ดีก็ตัดทิ้งออกไป อย่าไปให้ความสำคัญเขาเลย ไม่ใช่มองข้ามคนที่หวังดีกับเรา แล้วไปใส่ใจกับคนที่ไม่ชอบเรา แล้วเมื่อไหร่ชีวิตจะมีความสุข โฟกัสสิ่งดีๆ รอบตัวเราได้แล้ว ที่สำคัญมองตัวเราด้วย ว่าเราไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครคนอื่นเขาหรือเปล่า ถ้าสร้างก็รู้จักแก้ไขตัวเอง ถ้าไม่สร้างก็อย่าไปแคร์คำพูดของคน ใช้ชีวิตให้มีความสุข มองคนให้ออก ตัดคนให้เป็น เพราะ โลกกลม สังคมเหลี่ยม สาระดีๆ สไตล์ครูธี ขอขอบคุณเพจการเดินทางของเสือ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ได้สร้างสรรค์สาระดีๆกันอีกนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ